นี่
น่าได้ปลาหยังอีกสอง
เห็นแล้ว สอง เอา ที่ไทยเหรอมื้อนี้ นี่หาแล้วแต่ว่าบ่ตัวใหญ่ดอก ได้อยู่พอได้กินวะ
โอ้ได้หลายอยู่พ่อใหญ่ แต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ปิ้งปลาบักหลายเลยพี่น้องเอ้ย
พูดละกับปลาเขาก็ไป ใส่ดังเอา
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ เป็นไดมื้อนี้
ครับผมสวัสดีเด้อครับสวัสดีตอนสวยๆครับผมมื้อนี้ บ่ได้ใส่ด่างโดนแล้วครับมื้อนี้มาใส่ด่าง เจ้าก็ถืออยู่ดิก็มันเป็นด่างน้อยเนาะ
ต่างที่
เออ
ได้ปลาหยังพ่อใหญ่
ว่าคุยล่ามมาถือด่างที่บาทบ่จักทางกดบาท
เออตัวใหญ่อยู่ต้นแหมพ่อใหญ่
ตัวใหญ่ตัวงามอยู่
มืดจักหน่อยเด้อพี่น้องถ่ายย้อนแสง ยามดางไปทางนี้
เพราะว่า ฟ้าฝนหกก็บ่ตก
ฝนรินมิดแมดมิดแมดอยู่ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
โอ้ย
พอซุ่ม
ตกบ่จริง
มันสิตกน้ำก่อนเดะพ่อใหญ่น่ะ
จักว่ามันอยู่ทางใดดอก
อยู่ทางนี้กำลังสิออกแล้วกำลังสิหลุดแล้ว
บ่แม่นเด้อเดี๋ยวนี้ ยังคุอยู่อื้อเอา
อันมันกำลังสิออก
เนี่ย โอ้ ตัวงามอยู่ โอ้สิได้หมกอยู่ติซ้ำสิอยู่สิกินนี่ แต่ว่าสิได้หลาย กับ บ่ได้รับประกันคือกันล่ะครับบ่งั้นน่ะ
ปลามันเบิดไปนำแล้วเนาะพ่อใหญ่
ว่าคันน้ำขึ้นมันก็เป็นไป แนวนั้นอีกเดิ แต่ว่าก็ได้อยู่ดอกซ้ำที่อยู่สิกินนี่
พอได้อยู่ได้กินเนี่ยเนาะพ่อใหญ่บ่ได้หลายคือแต่กี้เนาะ
มัน หลายมันก็ มันก็บ่หลายเท่าไหร่ดิเพราะว่าปูปลาหน้าน้ำก็ ช่วงถือช่วงบ่ถือกัน
จักเบิดไปนำคือกัน
ก็ว่าคันน้ำขึ้นมาสิ ปลามันก็ขยายไปอีกเรื่อยๆดิเอ็นดิ
อ่า
ซานออกไปว่า ไปบ่หันไปบ่นี้ตัว เฮาด่างเฮาก็ด่างที่ดอก
โอ้พ่อใหญ่ บักหอยหน่วยบักใหญ่
มันสิกินนี่มันได้กินอยู่ดอก
โอ้ถูกเลยพ่อใหญ่
ถือเทิงปลาคาบขวาง
ปลาคาบของหลาย <laughs>
ขาวก็ถือปลากระป๋องก็ถือปลากระป๋องก็ต้องใจเย็นๆในการปลด ปลดแล้วพี่ก็ยืนท่าสำลึบอยู่หั่นล่ะ กินตัวบัดนี้เพิ่นน่ะ พูดอ่ะโอ้
ใส่จักอันเส้นพ่อใหญ่บัดนี้
งาม ใส่สองเส้นดิดัง
อืม
ว่ามีด่างสามเส้นหาอยู่ ถือปลากับตัวงามอยู่ละสมควรอยู่ โอ้เป็นปุ่มเลยบาดกับของ
โอ้อยู่ห่าง อยู่ห่างๆเพิ่นก็มี
กับของเป็นปุ่ม
อันนั้นปลาสร้อยแม่นบ่พ่อใหญ่ ปลาหยังอะ
สวยหางแดงตัวนี้
สร้อยหางแดง
เพราะว่าสวยมันก็มีหลายชนิดด้วยกันเด้ สวยหัวหลุนนี่ตัวใหญ่ดิ ซ้ำเขียนมาดิสุปลาสอยหัวหลุนน่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าปลาสอยปลาสอยหางแดงน้อยดอกนี่แต่ปลาสอยโดดก็ตั้งหัก
โอ้ได้แหน่อยู่ ได้หมกอยู่ดอก
มันก็พอได้กินอยู่ดอกแต่ว่าเสียได้หลายมันก็บ่ได้หลายนะ โอ้ ก็บ่ได้ปน ปลาหน้าน้ำก็อยาก หน่อยแนวเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าสิหลายเดะบาด ว่ามันเป็นหน้าฤดูวางไข่แล้วปลามันก็ เลียนหันเลียนหนีบ่ค่อยอยู่ปานใดเดะ เก็บไว้ก่อนบาด มาที่สองเฮาบาดโอ้ยติดใหม่มันคืออยู่บาด
นั่นได้บ่หอยใหญ่พ่อใหญ่
หอย หอยเป็ดตัวนี้ น้ำก็บ่เลิกน้ำตื้นๆกลางก็กลางอยู่ หน้าเฮียนอนุรักษ์นี่ล่ะ แม
โอ่้
ง
ปื๊ดตัวใหญ่แท้พ่อใหญ่
ตัวใหญ่เลยวะ
สองตัวปลาหยังแน่นั่น
โอ้ย ผู้นึงอีกอะ สามคนละผู้นึง
ป๊าด
ก็ซอยแล้วนี่
โอ้ยตายจ้อยเนาะพ่อใหญ่
ไอ้ไม่ไม่อยู่
เน่าไป
หืมไอ้ไม่ไม่อยู่
อืมปลาสร้อยตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
ก็สวย อืมสวกข้างไหนล่ะบ่ะ เจ้าบ่ค้าด่างข่อยดินี่เจ้ามาหมุนนี่ซื่อดินี่ ตัวนี้ก็ด่างตัวนี้
อืม
อุ้ย
บ่จักทางสิเอาออก
วิลามออกก่อน ตัวนี้แล้วบ่ อุ้ย กี่กี่คมลำนี่มัน
ปิ้งแซ่บเด้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ย เขามาเกี่ยว
เป็นตุ่งไว้
เขามาหมุนเลยวะ คัดหลายเราที่เป็นสม
บ่จักหม้องสิเอาออกเลย <laughs>
ไม่ บ่ยากเลย มันพังเขาหาเงินซื้อมาอย่างนั้นล่ะ เนี่ยเอาปลาสวย
ตัวบักใหญ่เลย
นี่แหละเขาเอิ้นปลาสวยโดด นี่ นี่ตัวนึงเอาตัวพี่ก็ได้
อ๋อปลาหยังพ่อใหญ่น่ะ
อ๋อตัวขาวนี่ตัวใหญ่เดี๋ยวมัน
พู้นน่ะโอ้ยพู้นน่ะมันบ่อนอยู่พู้นน่ะพ่อใหญ่โอ้ยพู้นน่ะถูกด่างบ่นั่น
บัว
บ่อนเยอะๆคักแต่ว่า
ปลานั่นต้นปลาสวยหางแดง
อืม
เดี๋ยว ปลาก็อยู่นำมันสิล่ะคันแล่นก็ถือบ่แล่นบ่ถือ
ใกล้สุดไปพ่อใหญ่
ใกล้แล้ว ว้า ปลาบูหลายตัวอยู่ห้วยนี่นะ
เอ้าผู้เที่ยคือบ่ถือมามื้อนี้ถือปลาบู่เนาะพ่อใหญ่
มันเป็นดิ เป็นบาง ช่วงบางอย่างดิ เอา ปลาบูที่ปวดยากมันยังอยู่ห้องอยู่ออกที่นี่บาน เงือด ขาดตัวเด้งถือดอกปลาบุญดังนี่ มันบ่ขาดมันบ่ถือดอกปลา นี่ ขาดก็สิซื้อไม่ซั่นแหล้ว บ่มีเงินก็ไปเซ็นเอาน้ำเพิ่นนี่
สอง ปลาบู่อีกตินั่น
คุยลำนี่ บูอีกนี่นั่น
เออมื้อนี้ได้ปลาบู่
ไล่อยู่ซุมนี่ถือดีอยู่นี่
ปลาไข่บักหอยแหมพ่อใหญ่
เห็นแค่นี้มันสิเบิดแล้ว
อืม อยู่ลึกนกลงกินบ่ได้เด้
นี่ ปลาบูกันบาด
อืมบ่ทันตายติ
บ่ดิ
โอ้
ปนเสียเสียบที่ปลาบูจะเป็นไงดิ ปนก็เสียบต้มก็เสียบ นะ
สุดท้ายได้บ่
บัวมันแล้วสุดแล้ว
เบิดเลยแม่นบ่พ่อใหญ่
สุดก็เป็นดิดังก็ได้
จ้ะ จั่งถ้ามาเบิ่งว่าสิไปเฮ็ดจั่งใดกินเนาะพ่อใหญ่บาดเนาะ
ต้องไปแต่งอะไรออก ดีๆสิออก โอ้สุดท้ายคือกู
ถูกปูเอาแหน่เด้อพ่อใหญ่มันมันบ่บุ
กัดดังมันหมดเลยได้บุ ว่า
อืม ปูสามสี่ตัว อ่าจ้ะพี่น้อง สุดท้ายแล้ว
จบแล้วดิบาดนี่
จ้ะ จังถ้าไปเบิ่งว่าสิเฮ็ดจั่งใดกินต่อไปเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เบิ่งจะได้เขาในทางนั้นเขาเจ้าเบิ่งกันน่ะอะไรกันน่ะมันได้ส่ำใดพอได้กินบ่
โอ้ได้หลายอยู่พ่อใหญ่พู้นน่ะแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องปลาบู่ก็ได้หลาย โอ้ยพ่อใหญ่ นี่ติปลาที่ใส่ด่างมาได้จ้ะ อืมสิเฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่บัด
ปิ้งกับลวกผักครับพี่น้องบัดนี้
กับตำแจ่วเนาะพ่อใหญ่เนาะ โอ้โอ้ ปลาสิปิ้งเบิดเลยติพ่อใหญ่ เอาปลาบู่มันตายไป
ตัวตายก็มี
เอาบ่ตายเอาขังไว้ถ้าป่นในแวงพ่อใหญ่
เออเฮาก็บ่ปิ้งหมดละปิ้งเฉพาะเฮาสิกินอิ่มนี่ล่ะ ปลาเฮาก็บ่ได้ไปซื้อไปขายหยังดอกเนี่ยมีแต่ปลาขาวไทยล่ะบัด
ใส่ด่างมาได้จ้ะ
เหี้ย เจียนไม่เจียน กินปิ้งปลาแล้วลูกเอ้ย มักปิ้งปลาคักคักเด้ออ้ายนี่
พอแล้วพ่อใหญ่จะเฮ็ดปิ้งอันยาวเด้อมันบ่บิดไฟ
เอาหาตัว
ไม่นี่ต่อ
มันใหม่ มันบ่คืออันใบตะไคร้ดิ
นั่นเกี่ยวบ่อยู่
เราปิ้งปลาเราต้อง ใส่หีบธรรมดาเพราะว่าคันเราใส่หีบเหล็กนี่มันดำมันใหม่จังไดดอก
มันบ่แซ่บเพิ่นว่า
ผมก็ว่ามันบ่แซ่บมัน มันดำแหม อ่ะ นี่หีบหนึ่งเด้อบาท เอาหีบสองกันบาท อ่ะแต่ปลา ขาวคุยลามใหญ่นี่ล่ะ น้ำมัน เหี้ยโอ้ยจะตัวไข่เลย
ปลากำลังไข่เดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอาหน้านี่ปลาไข่ดิ คุณพ่อก็จะว่าถ้าบ่จำเป็นก็จะไปจับปลาต่อเพราะนะคันเฮาบ่หาเฮาก็บ่ได้กินบาดนี้ เด้อพี่น้องเอ้ย อืม
พอแล้วถ้าเฮ็ดหีบหนึ่งอีกแล้วพ่อใหญ่นั่น มันกายไฟเดะ กายเตา
การปิ้งปลาเฮาต้องใส่เกียร์หลายๆดิพี่น้องคันใส่เกียร์น้อยปลาไหม้ดิ นี่ล่ะพี่น้องเฮาก็ได้ว่าคันเฮาไปหาอยู่หากินเฮาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ คันบ่ไป มันก็บ่ได้แล้วถ้าซื้อแต่นำเพิ่นนั่นล่ะผู้เพิ่นหาขายก็ได้
จ้ะจั่งค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เออพ่อใหญ่บัด ใส่ไฟแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ แต่แซ่บเนาะพ่อใหญ่เนาะ
สิแซ่บอยู่นั่นแหล้วปลาเราได้มาใหม่ๆสดๆเนาะเพราะว่า ตำเบ็ดเราต้องพลิกซะเกินเด้ให้ปลามันโต ให้มันอยู่คงตัวของมันซะเกิน
เห็นมันหักไหมพ่อใหญ่มันขาดมันเป็นนำหยัง
มันหักก็ญ้อนปลาบ่อยู่คงตัวคนมาพลิกมันก่อน ถ้าเราให้มันปลาอยู่คงตัวแล้วเราจั่งมาพลิกหรือว่าปลาให้มันโตมันเหยียดซะเกิน มันก็บ่หักบาด
อืม
เพราะว่าปลาพวกนี้มันเป็นปลาเนื้อเนื้อนิ่มเนื้ออ่อนอยู่แล้ว ถ้าคนปิ้งบ่เป็นนี่หักเด้ คือว่าไฟแรงหลายก็ ผู้อื่นก็เอิ้นว่าไหม้ก่อนสุก ถ้าไฟอ่อนๆมันสิบ่ไหม้ก่อนสุกดอก โอ้ มันก็สิแซ่บอยู่นั่นแหล้วหอมปานนี้ เห็นบ่ตัวปลามันคงโตแล้วบาด ย่างเลยบาดนี่
โอ้แซ่บบ่พ่อใหญ่
โอ้มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บเด้อยิงเขามึง
เออพ่อใหญ่ยกถาดปลานี่ขึ้นมากันนะพ่อใหญ่
ใส่ดัง
ปิ้งปลาบักหลายเลยพี่น้องเอ้ย
พุ่นละครับปลาเขาก็ไป ใส่ดังเอา
จะแซ่บเนาะพ่อใหญ่ใส่
ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกก็บ่ถือว่าสิได้หลายปานใด
ใส่ปลาบู่พ่อใหญ่ ปิ้งปลาบู่ดิมันแซ่บพ่อใหญ่
นี่เด้ ปลาบู
แซ่บเด้อพ่อใหญ่ ตำแจ่วจ้ะ
หมู่หนึ่งเขาก็ ตัวที่บ่ตายเขาก็ขังไว้เที่ยได้ ป่นซั่นน่ะว่า
ตำแจ่วพริกดิบนะพ่อใหญ่คุยแจ่ว
มาเด้อมาเด้อสุผู้ทุกคนเด้อพ่อน้อยเอ้ยมาเด้อบัดนี้พ่อน้อยก็เบิดปลากินว่าพ่อน้อย
เอิ้นได้กินนะ เอิ้นได้กินนะ ปียกปิ้งปลาได้กินนะ
เจ็บมั้มเจ็บ <laughs> มากินปิ้งปลาเด้อ
เอออยากหลายไอ้นั่นกิน
นี่ตัวใคร
ปลาสอยได้สองตัวตัวหนึ่งพันเน่าเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ถือว่าปลาช็อกเกอร์ตัวบักแจ้งรถโอ้ท่านออกจากด่างอยู่นี่
โอ้ตายแล้วติปัน มักไว้ในหันในถุง
บ่ตายง่ายปานนี้ดิเพิ่นนี่
โอ้ยแมงวันหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ลูกข่อย วันหลายคักหลายแน่
ปกติแล้วปลาช็อกเกอร์บ่น่าสิมีที่ห้วยมันคือมีมาแต่แบบใดวะ
เอาน้ำลงมาแต่พุ่นเด้อพ่อใหญ่
มันคนเอามาปล่อยบุนี่
ทางเทิง ทางเทิงพุ่นล่ะเพิ่นปล่อยลงมา
คันมันนี่ถึกด่างนี่โอ้ยปลดบ่ได้ดิเพิ่นนี่ มันจะขาดอย่างเดียวเลย
อืม
นี่หาปลาก็กินปลาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ปลาบูก็มีแต่ตัวงามตึกดังก็ได้
บ่ได้จักเที่ยเนาะพ่อใหญ่มาได้มื้อนี้ล่ะ
พอสำก็ว่าอยู่
ได้หลายโตซ้ำ
ไปเบิ่งดังอยู่สิไปใส่น้ำอยู่แรงพุ่นน่ะไปตัวพาไปนั่นดอกว่า
เออ เอาด่าง
ใส่ก็ใส่อยู่ห้วยเฮานี่ล่ะ
ใส่ด่างห่างพ่อใหญ่ มันถูกด่างห่างด่างที่บ่บ่บ่ปานใดเดะเนาะมื้อเช้าเนาะ
มันตึกดังสามเซนห้ากับสี่เซน อืมพริกห้อง พริกขาว ปลูกแล้วไปไกลของว่าตายเลยมั้ย
อืมในผักกำลังแตกขึ้นขาวอากลากอยู่ แต่ว่าได้เอาอันนั้นโรยอยู่ดอกว่าเอาฟูราดานโรยอยู่หมดบ่ไปจ่อดอกติเบิ่งทรง
หาปลาก่อนซ้ำกบยี
ซั้นได้กินปิ้งกบ <chuckles>
คืนนี้กบหน่อยกบใหญ่เห็นกัน ขึ้นจากหนองมาเมื่อสิมากินกบหน่อยได้บุนี่ ห้วยห้วยหรอกว่า
ไว้แนวกินมีอยู่แหมคือสิมากินกัน
กินดิ กบนี่กินเขียดโม่กินตัวที่น้อยกว่าดิ
อืม
ไปว่าอยู่ไผอยู่มันบ่กินกันดอกนะว่า แต่ตอนนี้แล้วสมบูรณ์อีหยังดอกพี่น้องเอ้ยบอกผมบ่ได้วันนี้ว่า กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิ สิหา ต้นหญ้าต้นข้าวต้นกล้าไปดำให้เพิ่นอยู่บ่เนี่ย
พอได้หลบแดดเนาะพ่อใหญ่แดดร้อนคักยามวัน
ดินฟ้าก็สิไปหามาปลูกอยู่ นี่ปลูกไว้อยู่บ้านก็ได้กิน มาเด้อมันร้อนเลยใจเอ้ยมากินปิ้งปลาแล้วมื้อนี้ ท่านได้ปิ้งกบมากินดอกกบนั่นไง
ปิ้งปลา แต่แซ่บคักอันอันนั่นปลาสร้อยเด้อพ่อใหญ่เนาะ อันนี้ปลาบู่จ้ะ
ปลาสอกมีตัว
อือปลาบู่พ่อใหญ่ เออจ้ำแจ่วแหน่พ่อใหญ่
ผู้มักปลาหยังก็กินปลานั้น
แจ่ว แจ่วปลาแดกแกปลาแดกโต แซ่บคัก
กินบ่กินคำหน่อยเพราะว่าปลาเขา บ่ได้ไปซื้อมันดอกเขาไปหาเอา ทั้งเที่ยก็ได้ทั้งเที่ยก็บ่ได้ที่หาก็ได้
ว่าสิบ่ได้ล่ะเนาะพ่อใหญ่มื้อเช้าเนาะ
อืม
มาเด้อกินข้าวนำพ่อใหญ่พ่อใหญ่ปอมจ้า
แต่ว่าลงไปหา บ่ได้น้อยก็ได้หลายแต่ซ้ำอยู่กินนี่ได้แน่นอนว่ะ ใส่เบ็ดคือกัน แต่ว่าแต่เฮาหาคันเฮาบ่หานี่มัน ก็บ่ได้หรือเฮาหามันบ่ได้น้อยก็ได้หลายล่ะบ่เลี้ยงหานี่ เจ้าปีนี้ครับ ก็บ่หมานปานใดเพราะว่า ฝนบ่ตกจักเที่ยเลย แปลกอยู่ดิแล้งคักคัก น้ำหนองทมก็
ว่าแต่ตึง
บ่มี
ตึงขึ้นมาแหน่ก็สูบเบิดคือเก่า
เราสูบไปแล้วมันใกล้สิเบิดอีกหรอ
ว่าแต่ตึงขึ้นมาแหน่ก็สูบก็เบิดคือเก่า
อืมก็บ่ได้ว่ากันดอกเพราะว่า เขาเจ้าสูบไปใส่กับเที่ยเขาล้มเขาตาย แต่ก็สิตกก็ดอกว่าแต่ว่าสิตกมื้อใดเท่านั้นล่ะ
ใกล้เข้าพรรษาแล้วเดะพ่อใหญ่ อีกจักมื้อน้อ วันวันอาทิตย์นี่ติ
เขาเขาซั่นล่ะปีนี้คิดว่าสิได้ดำนาประมาณเดือนเก้านั่นล่ะ แท้ๆเลย กล้าก็บ่ได้หว่านปุ๋ย น้ำก็บ่มีแห้งรถก็ขึ้นจากนาบ่ได้จอดคากันเถลออยู่หั่นล่ะ
เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งจักมื้ออยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ย เจ้าก็เป็นแนวใดดอก
ว่ามันแห้งคักแห้งแหน่จ้ามากินข้าวเด้อ โอ้ยกินข้าวอิ่มแล้วติพ่อใหญ่บัดนี้
ขอเยี่ยมเด้อครับพี่น้องวันนี้มือก็นี่ก็มี
เบิดจักหีบพ่อใหญ่เบิ่งกันน่ะ
หมดสามวะ
โอ้ยกขึ้นเบิ่งดู
เพี้ย
ป๊าดเจ้าคือกินเบิดคักเบิดแหน่แท้พ่อใหญ่
หมดสาม ห้วยก็กินน้ำกันเนาะ
มันแซ่บคักเนาะ
ก็ เหลืออยู่สามคือกันเพี้ย
ปลาได้มาสดสดใหม่ใหม่เนาะพ่อใหญ่แต่
กิน บ่เบิดดอกเพราะว่า เฮาไปหาก็ว่ามันสิบ่ได้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ปลาบูก็มีอยู่แต่ว่าขังไว้แล้วว่า
พู้นอยู่พู้น
คืออยากป่นว่าบาดนี้
ค่ะ
ป่นอยู่กับลวกผักหมด น้ำ
นั่น
ข้างขึ้นหัวเฮานั่นล่ะ
ยอดอั่นอิหยังเกาะ
เต็มอยู่
เพิ่นว่ายอดอั่นบักอือเด็ดเด็ดให้มันแตกใหม่พะนะพ่อใหญ่มันจั่งเป็นหน่วย
สิเด็ดหมด เด็ด ต้องเด็ดอยู่แล้วล่ะ ว่ามีแนวมากินกับแล้วบาด มามื้อนี้ก็ไปใส่เบ็ดใส่ดังก็พอได้อยู่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้เขาเจ้ากดไลค์กดแชร์ให้สุผู้สุคนหรือว่าเขาเจ้าติดตามทุกคนหรือว่าบ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลหรือว่าไปไสมาไสก็ได้ ว่าอยู่ คงอยู่ไกลหรือว่าอยู่ไสก็สร้างล่ะครับบ่ลูกบ่หลานว่าละพ่อแม่ หรือว่าพี่ป้าน้าอาเฮา ก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญการไปการมาหรือว่าเดินทางเดินหยังไปจังซี่ก็อยู่กับรถกับเรือจังซี่ก็ ขอให้มีแต่ความปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับกินข้าวกินน้ำกินแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ